ไม่มี อ่าอ่าอ่าจ้าจ้าจ้าลูก
หนูบอกบทช่วยแม่อยู่นะเนี่ย
ใครเป็นผู้จัดการกันเนี่ย
จ้าลูกอย่าตีแรงลูกเดี๋ยวเช็คหลุด
เออเอา เร็วๆ
โอ้ย
เอาพูดสิแบบ
เอาใหม่เอาใหม่ไหมแม่เอาใหม่
เอานะ
แนะนำตัวแนะนำตัวหมายเลขหมายเลขร้อยห้าสิบ
อะไร หมายเลขยี่สิบแปด
เมื่อกี้บอกอะไร
บอกว่าร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมันเยอะไป
อันนี้แม่ให้ให้เลขแล้วนะ
หมายเลขยี่สิบแปดสลินยาสิทธาชัย มิสแกรนด์สุขาภิบาลสาม
ทำไมทำไมถึงต้องเป็นยี่สิบแปดอ่ะ
อ่ะ
ต้องการอายุ
อ๋อ
อ๋อ
สโลแกน หน้ายี่สิบแปดหุ่นพริตตี้
เออ
ที่ฉีดเบบี้
ที่ฉี่ baby
<laughs>
ไม่ต้องอะไรเป็นสายฮา
อ่ะ อ่ะ
เขาเลือกก่อนเลย
อ่ะแม่วันนี้พูดถึงเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก่อนค่ะใครแบบว่าจัดเตรียม
อ้าว
หมายถึงว่า
ให้หรือยังไงคะ
คือบุ๋มแก้แย่งชุดแม่ไม่ทันหรือยังไง
แม่หรือยังไงคะเพราะว่าแม่แบบว่า
ดูชุดแม่ดูแบบว่าว่าวันนี้เธอ drop นะ
ปักเรื่องกว่าอะไรกว่า
ให้เขาเถอะ
เออ
เอาจริงอาการออกข้างนอก